บทพากย์เอราวัณ ทำนองเสนาะ อินทราชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสางสะอาดโอลา 33 เศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรรัตน์รูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สระหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาน ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบผกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำพาวนงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำร่ำไรใส่หา ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกศกุญชร ดังเวชยานอมรินทร์